โอ้มี เอฟ ซี ผากมาบอกว่า ผากบอก อันน้องมะนาวว่าอดเอาก่อนเด้อให้ห้องน้ำแล้วก่อนหันเจ็บท้องค่ะ
จะอดก่อนฮะสิอดจะอดได้บ่สิได้ไหม
ไอ้สิอดได้เนาะอ่าไอ้สิอดได้ความอยู่ไหนเอ่ยเพิ่นหยอกที่แม่นเพิ่นหยอกกันแหละเนาะอันนี้อันนี้อืมโอ้เบิ่งให้คอยเดา อันนี้บอลอาบน้ำ
อืม
ตอนนี้แบบ
นั่ง
อ่าง
น้ำน้ำเลย
บ่ได้บอกเพิ่นออกออกแบบเองได้นี่เพิ่นออกแบบเองเพิ่นออกแบบให้อะบ่ว่ากันเฮาก็บ่ได้อยู่เบิ่งเพราะว่าเฮาเวียกหลาย
โดย คักเลยเนาะ โดย
ให้เพิ่นออกแบบให้เลย
นั่นแหละ
เลย
งามงามงาม
บ่ซักเครื่องก็ได้แค่นี้เนาะซักเครื่องซักหยัง
ให้มันโล่งมาเลยให้กว้างเลย
แม่นอย่างกว้างเนาะ
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ของตุสิทธิ์ที่นะฮักที่ฮักแพงเบิร์ดสู่คู่สู่คน ทุกคนเลยเนาะมาพบมาพ้อกับตู้ซิดปั่นสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าหลังจากที่ว่าตุสิทธิ์ไปหาสะบัวมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าตุสิทธิ์ก็ได้ไปในตัวเมืองสวรรณเขตพี่น้องเอ้ยเนาะมีเรื่องมาบอกข่าวดีพี่น้องเนาะว่าเซอร์ไพรส์เนาะตุสิทธิ์กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความฮัก ทุกคนเนาะตุสิทธิ์กะมีของขวัญก็คือว่าตุสิทธิ์ได้ป้ายรถเป็นของตัวเองเนาะทุกคนเนาะก็ดีใจหลายเลขกะเดี๋ยวตุสิทธิ์สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะเลขป้ายรถของตุสิทธิ์กะเนาะงามหรือขี้ร้ายกะพี่น้องกะคอมเมนต์มาเด้อแล้วกะผู้ใดอยากลองเสี่ยงดวงกะลองเสี่ยงเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพิ่งเทื่อถือทุกคนเอ้ยอ้าวเฮงๆนำกันทุกคนเนาะโดยอ่ายามแลงยามอ่าตอนนี้ตุสิทธิ์ก็อยู่ทางอ่าเฮือนของอ่าน้องมะนาวเนาะทุกคนเนาะที่ว่าตุสิทธิ์ได้สร้างห้องน้ำให้หั่นแหละเนาะเดี๋ยวมาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าฮอดขั้นตอนใดเลยทุกคนเนาะฝากพี่น้องติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตุสิทธิ์แล้วก็ทีมงานปันสุขแน่พี่น้องเนาะแล้วก็ขอให้อ้ายหักของตุสิทธิ์อยู่ทางต่างประเทศอยู่ทางอเมริกาขอให้อ้ายได้บุญหลายๆเนาะอ้ายซอยคนทานคนอ่ายากคนจนส่ำใดก็ขอให้อ้ายได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าขอให้สุขภาพของอ้ายแข็งแรงเนาะขอให้อ้ายการเงินการงานอ้ายก็ดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเนาะอ้ายเนาะสาธุแล้วก็ เอฟ ซี เบิดทุกคนเช่นกันเด้อป้าเดี๋ยวตุสิทธิ์พาลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาจอดรถลงก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะ
โอ้ยรถแอร์เย็นๆเพิ่นมีไข้อยู่ดอก
ตาจับแล้วบ่
โอ้ย
สบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าจักคลิปแล้วเมื่อนี้มาอัปเดต
เทื่อเดียว
เอา อัปเดตนำกันบางทีมี
โดยโดย
ผู้ใหญ่เข้ามาซอยนำกันหลายๆคน
ก็กะบ่มีทางของน้ำของในกะพี่แต่ว่าเออมากะเห็นเพิ่นฮ้อนกะซื้อเป๊ปซี่หยังให้กินได้
เอาโดยโดยดีดีซื้อน้ำมาฝากคนบอกกินนี่
สิบเด้อกะ กะบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นมาเด้เลยไปซื้อร้านสาวมีนา
โอ้โอ้ดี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 ขอบใจขอบใจ
โดยสบายดีเบิด
สบายดีสบายดี
อ่า
ที่พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ
อ่าโดยโดย
กะสิได้มื้อ
โอ้อ่าอ่า
แล้วเนาะ แล้วแล้ว
โอเคเนาะพี่น้อง
กะดีใจ
เดี๋ยวเขาเข้าไปเลยเนาะเขากันเนาะ
โดย
อ่าเป็นกำลังใจให้เบิดทุกคน
โดยสบายดี
อ่ะทุกคนเลยเนาะ มาเบิ่งกองดินกองทรายก่อนเนาะโอ้คนก็ ขุดลายเติบอยู่เนาะ เดี๋ยวตุชิตที่พามาเบิ่งเลขเด็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เด็ดสำใด
ผู้ใดอยากได้ก็เสี่ยงดวงเอา
เด็ดสำใด
ชื่อเลยบ่ชื่อเลยบ่
เด็ดสำใด
<laughs> ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ข่อยข่อยถ่ายแล้วแต่ว่าข่อยบ่ได้ถ่ายคักกินนี่
อืมติดป้ายเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อมาเก้ากับมาเก็ตเนาะ
ซ้ำของขวัญวันวาเลนไทน์
แม่น
อันนี้บ่
ที่มอบให้เมียมื้อนี้แล้วก็มอบให้ตัวเอง
งาม
มื้อนี้เลยเนาะ
แมนก็นี่แหละเนาะ
ดีใจนำถือว่าสมบูรณ์แบบบ่บาดนี่
พี่น้องเอ้ย แมนจะได้ ได้เลือกเป็นเป็นเลือกเอาเนาะก็เสียเงินอยู่แต่ว่า ถ้าบ่บอกว่าเสียเท่าใดเนาะเขาก็สิบ่บอกซะเนาะเป็นความลับ งามอยู่บ่เจ้าว่าตุ
งามงามโตคือสมบูรณ์แบบเบิดเนาะบาดนี่
อืม ไปไทยไปหยังก็ได้
ได้สมบูรณ์แบบ
เรียบร้อยแล้ว
ได้ไปไทยไปเวียดนามเขมรกัมพูเชียกัมพูชาได้เบิด
อืม
ไปได้เบิด
มีทางเดียวไปบ่ได้
ไปทางใดทางทางยาก
ทางตัน
ทางตันเออ อยาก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 
ข่อยพูดแล้วแต่ว่าข่อยปล่อยมันเนาะ
เออ
เห็น
เลย
ถือว่าไปได้คันทีมงานเขามีแบบ งานมีอย่างอยู่ทางฝั่งไทยกับตุสิทธิ์พาไป
โอเคเลย โอเคเลย
เลย
มีแต่หาเงินไว้หลายตู้
แม่น
เออมีหมองมันยาก
<laughs> บอกนี้แล้วบอกมันยากกลัวฮอตกลัวฮอตทางตันอีกตัวเอ้ยคัน
แม่น
บ่มีอันนี้นะ
ทางตันอีก
ไป
ไป
ขับไปลุยแล้วเนาะ
เลย
อ่ะไปน้องไปเด้อ ไปบ้านนี้ทุกคน
ไว้เนาะตัวเนาะก่อนเลย
เบิ่งเบิ่งเสือตู้ซิดคือมีเหือมีหยังแต่บ่แม่นเนาะ
อื ม
โอ้เสือลายลายลายเสือเพิ่นงามเลย
ทรง ทรงแนวนั้นเนาะ
บอก
อ่ะ
อ่า
เพิ่นว่าชื่อให้ข่อยอยู่จักโตเพิ่นว่า
สาบัวว่าลายงูเขียวสาบัวว่า
ลายงูเขียวอ่ะ
เขียว
โอ้มาเห็นน้องสาวข่อยบ่ได้ไปไสมื้อนี้ โอ
คุมงาน้
ผมงานแต่ว่านอนหากระตื่นเดี๋ยวจะได้ไปหาเด้อเบิ่งนี่ก่อน
อ่าสบายดีเด้อ สร้างวัตถุทุกคน
อืม สร้างโทรหาว่ามีแนวหนึ่งคัดของพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย อืม มันยังคือเป็นล็อกเป็นล็อกนะนี่อันนี้ อืม โอ้เบิ่งให้ข่อยเดาอันนี้บอลอาบน้ำ แล้วนี่แบบ
นั่ง
อ่าง
น้ำน้ำเลย
บ่ได้บอกเพิ่นออกออกแบบเองได้นี่เพิ่นออกแบบเองเพิ่นออกแบบให้อะบ่ว่ากันเฮาก็บ่ได้อยู่เบิ่งเพราะว่าเฮาเวียกหลาย
โดย หักเลยเนาะ โดย
ให้เพิ่นออกแบบให้เลย
นั่นแหละ
เลย
งามงามงาม
บ่ซักเครื่องก็ได้แค่นี้เนาะซักเครื่องซักหยัง
ให้มันโล่งมาเลยให้มันกว้างเลย
แม่นอย่างกว้างเนาะ
อืม เวลาเฮานั่งทำธุระเฮาก็ปินหน้ามานี่ก็จับขอบอ่างก็ได้เนาะเวลาเฮาเบ่งเฮาหยังเด้
ลอง
จอง
อ่านั่งยังบ่ได้เด้ยัง
นั่งดู
ยังไม่แล้วก่อนนี่
บ่แห้ง ยังบ่แห้งอันนี้
ไม่อื่นนั่ง
เวลาเฮาเบ่งเด้นี่แบบเฮาจับขอบอ่างไว้นี่
บ่
แม่นจงย่อไว้นำได้จับขอบอ่างแต่ก็เบ่งแห้งๆเลย <laughs> นะ
เลย
เพิ่นออกแบบคักได้นี่สุดยอดสุดยอดเนาะอ่าอ่า
แม่นแม่น
เวลาเบ่งจ้ามาเบ่งแห้งแม่งเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังเฮ็ดไอน้ำแล้วว่าอ้าแบบประกบเสียงน้ำเด้สันเนาะ <laughs> เออเอาเอาพอได้หัวพอได้หัวโดยโดยสิเอาแล้วมื้อนี้เลยบ่อันนี้เนาะ
อืม
ฮอดฮอดยังสิเทคานอีกบ่นี่เทคานกลางบ่ได้เทบ่
บ่ได้เทแล้ว บ่ได้เทแล้ว
อืมโดยโดยเบิ่งเข้าไปทางนี้เด้อเด้อ
ต่ำอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวแช่ตู้ดินอันแทกเบิ่งเด้อเด้อตู้เด้อ
เออมีแต่
เออ
เพราะว่าให้
มัน
ทางนี้มันนี่พ่ออยู่บ่เจ็ดแผ่นนี่ทางทางทางยาวเฮาสินะ
แม่น
ต้องได้เพิ่มอีกบ่
บ่ได้ไปทางไหนมื้อนี้
บ่ได้เพิ่มหรอวะ
บ่ได้เพิ่ม
อ่าแต่ว่าความสั่นน่ะมันบ่พอ
เออเด้นะตรงเจ้ามันบ่ถึง
เอ
อืม
มันมีเก้าฟุตเอาสิบสองฟุตบ่
อเลย
มึงอยู่ไทย
ซั่นซะ
เอาสิบสองฟุตแล้วเนาะ
อืมเออเออเออบ่มีปัญหาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้
อืมอืมเขาคิดว่าเพิ่นสิบ่ออกยาวกว่านั้นตัวนั้นเนาะเพิ่นออกยาวเออ
โอ้มันก็นาทีอยู่แล้วทางนี้นะเพราะว่ามันสั่นทางนี้เด้
อืม
มัน
เอออันนั้นทางหน้ายาวโพด
ทางนี้ก็ ทางยาวทางนี้ก็เพิ่นก็ออกประมาณห้าสิบเซนหก
เออมันต้องแบบว่าเฮาเข้ามันก็
ห้าสิบ
อืม
หน้าหลังเพิ่นออกออกยาวเนาะแก้นะได้ตัวเด่น
แค่นี้ยังมีอยู่
มีแต่ไปเปลี่ยนสังกะสี
คำบ่เปลี่ยนนี่ตัดออกได้บ่
ตัดหยัง
ตัดไม่แล้ว
ตัดตั้งไหนมันสั่นแล้วอยู่บ่
แมน
อ่า
ตัดแต่ก็ตอกไม้แล้ว
เพิ่นบ่ตอกเลยติ
ได้กันนะคัน
เออ
แก้เฮาในกว่าเพราะว่ารถทำสั่นเฮาเปลี่ยนยาก คำสิให้
จะเอาตัวนี้
เอาคำว่าเอาตัวนี้นี่
ตัวนี้นั่นพ่นออกข้างหน้าสองหนึ่งข้างหลังเท้าเส้น
สอบเยอะเลย
เนาะมันก็ได้อยู่ดอกเนาะนี่แก้แบบ
เท้าเส้น ได้ได้
แบบเบาเพิ่นว่านี่
เหลือแล้วแต่แล้วนะ
เพราะว่ามันก็ได้อยู่มันบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าทั้งหน้านี่เขาก็บ่อยากให้มัน
ได้อยู่มันบ่หัวแล้วได้
ได้อยู่ดอกเนาะ
ง่ายครับ
อืม
ยังไงชื่ออะไรชื่อบอก
เอาอยู่เนาะ
บ่
บ่ทั้งหน้ามันก็จะยาวโพดคือตัวเด่นเว้าเนาะ
ข้างหลังมันก็ยาวนี่เฮาสิไปส้นจังหลายนะ
อืม
เพราะว่าเฮา
มันบ่แม่นเฮือนเนาะ
อืม
เอาเฮ็ด
ต้อง รถไฟแบบนี้
เขาตัดออกก็ได้ไปก็จะออกแบบให้ตัดออกทางหน้า
เออบ่ยากนะเอาอันเก่าเนาะ
อ่า โดยเอาสังกะสีตัวเก่า นี่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาเป็นหยังเขาตั้งออกแบบมาแบบนี้อยู่แล้ว อ้ายเพิ่นส่งแบบมาให้อยู่พุ่นแหละ
เขาเขาจังว่าไม่ไม่นี่มันคือยังคือยังเหลือหน่อยแท้จังว่าอยู่
มันเป็นหยังบ่เป็นหยังเขาแก้ได้อยู่ดอก
แก้ไม่เนาะ
แก้ใหม่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคักแล้ว คักแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดหนักคันสังกะสีเฮาแต่ว่าอันนี้เฮาแก้ไปเฮาซื้อมาเลยเด้
แม่
เฮาซื้ออะไรอีกอย่างเฮาไปเปลี่ยนนี่ก็สิได้เติมเงินอีก เติมเงินแล้วก็ อ่าเติมเติมเงินแล้วก็ แล้วก็ มันสิได้ ได้ยากน้ำรถอีกแล้วไปเนาะอ่าได้ยากรถอีกพี่น้อย
แม่
แม่นแก้แบบนี้แบบบ้าคนดอกว่ายากคิดคือเขาเขาตัดออกเขากะเขากะง่ายออกง่ายแล้วก็มาตอกตอกยับเข้ามาอ่าปรึกษากันแบบนี้ได้บ่มีปัญหา
น้ำต้องช่วงเลยสิ
เอาสบายดีโอ้เอาสาวข่อยบ่ได้ไปทางใด บ่ไปทางใดเนาะ
ไปทางใด
หากกันนอนตื่นบ่หรือว่าอะไร
ก็นอนตื่น
โอ้เผา
อยากไป
สร้างเลย
อยากไปใช่น่ะ
อยู่ไปดินนี่นะ
หาย่างดิน
ไปดินมาแล้ว
อ๋อนอนตื่นตั้งโมงตื่นนอนวังใดนี่เช้านี่นะ
นอนหาตื่นบางหนึ่งอีนะ
อืม
คือแบบหมอลำคือวิทย์ได้มือหนึ่งเลยเนาะคือยังนอนตื่นสวย
เอานอน
ได้กินยาเนาะ
ยามอยากนอนก็นอนนอนม่วน นอนหลับหมิ่นเลย
ใส่ได้บาดนี้
หลับอีหมิ่น
ไม่ค่ะ
มันก็อยากนอนไปนั่นแหละนอนพักผ่อนดีกว่า ได้กินยังได้กินยังตอนเที่ยง
เที่ยงนะ
แมน
ตำทั่ว
กับ
ขัวไข่
กับขัวไข่โอ้ มี เอฟ ซี ผักมาบอกว่า ผักบอกอันน้องมะนาวว่า อดเอาก้อนเด้อให้ห้องน้ำแล้วก่อนหันเจ็บท้องนะ
จะอดกันฮะจะอด จะอดได้ว่าเสียนะ
เล่น
ไอ้สิอดได้เนาะ อ่าไอ้สิอดได้ความอยู่ไหนเอ่ย เพิ่นหยอกที่แม่นเพิ่นหยอกกันแหละเนาะ อ่าเพิ่นดีใจน้ำเจ้าหลายคนก็เป็นห่วงส่งกำลังใจมาให้
ยังแลนเลยเนาะ
น้องมะนาว เนาะ
แลนได้แล้ว
คุณพูดในหลายที
เนาะ
มีกำลังใจ
อืมมีดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่
บางคนก็ส่งมาอีกว่า น้องมะนาวอย่าสี่อย่าพาแม่สี่คูณร้อยนะว่ะ
สี่คูณร้อย
ฮู้ว่ามันยังสี่คูณร้อย
จริงแล้ว
แลน <laughs> แลนบ่แลนเนาะแลนแลนยามเจ็บท้อง
แม่
ยามแบบบ่ทันเนาะตัวเนาะ
แม่น
มันไก่ยำคืนใครอยู่เลยยำคืน
กลางคืนเฮ็ดอะไรกลางคืน
มันเนาะไปหาลี่ใช่ก็ได้เนาะ
หัวจะไข่เฮาขอไปอยู่แต่เพื่อนจันน่ะ
เจ้าไปเอาบ่
อันของได้ดีแล้ว เอาของให้ดี ของให้ดีนะ เออของแต่เพื่อนดีเนี่ย มาหามึงเวนไข่หยดหาก็ได้ปรุงเพื่อนกันนะเพื่อนกันนะ
ข่อยก็บ่ได้อยู่เฮือนบ่โทษ
มันตาย
ในมันเนาะ
มันตายเพิ่นหากำลังปรุง
เออ
มันก็เต็มอยู่เฮือนตู้เด่นนี่บ่
บ่ของแต่เพื่อนดีแต่มันดีพูดเขาปิดกับเรา
ถ้าเกี่ยวอยู่เฮือนตู้เด่นไปเอาได้นี่มันก็เต็ม
เจ้า มีบ่อะไรหัวสิงไข่
บ่มี
มันมันตายไปได้ติ
มันตายปรุงขึ้นมาหน่อยๆนะ
บ่โดนน้ำเนาะ
อ่า
มันก็ตายแล้วบ่
ก็แต่มีหลายอยู่น่ะก็มีอันหัวจะไข่บุแดงตำที่เนี่ย
อ่อนมันแก่
บางคนก็บ่เข้าใจได้เนาะตุซิดเนาะ อันนี้นะ
อืม
มันกระแตบไปซักเงิน
เออภาษาภาษาไทยมันยังตัว
รู้เลย
อ๋อ
ตัวนี้วันอื่นน่ะ
อืม
เอาเฮาภาคอีสานอาจสิเข้าใจอยู่เนาะเฮากินกินเมี่ยงกินหยังเนาะ
เออ
เดี๋ยวไอ้ถามก่อน เสื้อนี่มีตัวเดียวนี่บ่สีส้มคือใส่หลายมือแต่มือบุญ
สีชมมีชองโต
เออเอาเอาประกาศบอกในคลิปลูก
บอกแม่บอกแม่
เออ เพราะว่าผู้เพิ่นเบิ่งว่าทำไมน้องมะนาวใส่เสื้อสีส้มนี่ตั้งแต่งานบุญแล้วอะ บอกบอกมีมีจักโต
บอก
เออโตโตสีใส่ก่อนเอาไปซักแล้ว อันนี้โตใหม่อีก
ไม่
เออเพราะฉะนั้นก็ซื้ออีกนะเปลี่ยนสีเด้อบัดนี้ ไปเอาสีเก่าอีกใช้
เก่าไว้เลยเนาะ
เออ
เอาสิว่าเขาใส่เสื้อบ่ซักเทื่อเด้
ที่ไอ้มาถ่ายเมื่อเช้านี่แหละเพิ่นเพิ่นถามเออสองโตน้องฟังน้ำกันเด้อคนเด้อสองโต
โตเนาะ
อืม
ตัวนั้นซักแล้ว ตัวนั้นแห้งกับตัวนี้ซักเอาตัวนั้นใส่ต่อ
อืม
อืม
ใส่ที่ได้สองโต
มักเนาะมักสีส้ม
มากกี่ได้เป็นบ่มีแล้วนุ่ง นุ่งอะไรก็นุ่งไปแล้ว
เอาคือคือว่าสาวกึมก็ซื้อให้ลายอยู่
เออ
ลายอยู่หามีแต่เสือขยาวหั่นเด้
อืม
เสือ
แล้วก็เงิน อ่าเงินเงินที่อันที่ผู้ใหญ่มอบให้ให้แม่ถือไว้บ่ถือแม่ถือไว้
ไปซื้อมื้อนี้ก็เบิดไปซื้อได้กระปุกอะสองโลก็เบิดเก้าสิบแล้วก็ซื้อถ่านอีกเจ็ดสิบ
เออ
การดังไฟนี่บ่
ถ่านมาใส่
เอ้ยก็ยังหลายอยู่เงินล้านปลายผู้เนาะเงินพันบาท
ใส่ลงคุมนี่บ่
ยังอยู่ดอก
ลงของน้ำเนาะ
พันบาทฮอดล้านไปเว้ย
สองพันบาทเด้สองมื้อแล้วว่ะ
สองพันบ่
อ้าวมื้อตอนนั้นก็ตอนเช้าเนาะสาวกึมก็ให้แต่ก็นั่นแหละก็ก็บ่แม่นก็จะประหยัดหลายแล้วบอกก็บอกแม่แล้วก็ซื้อเพิ่นสิซื้อกินเพอได้เนี่ยมันมีแห้งเพอก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแล้วซื้อมาสด
เออกินอยู่หั่นน่ะ
แล้วก็ซื้อให้กินอยู่บ่แม่ก็ซื้อให้กิน
บ้านนี่ก็ไปซื้อ
ฮะเด้
แต่
มีแต่ว่ากินแนวเก่าเลยแม่ก็ซื้อให้กินอยู่
นางเข้ม
เออแล้วเข้าใจผิดแต่ข่อยก็เข้าใจผิด
เพราะพื้นแนวกินกับข้าวนี่นะ
เป็นอะไร
แต่นางเข้มดิมันนี่
เป็นนั่นคือกินแต่หนังเข้มมันบ่มี
จื้อมาให้ได้กินเนาะ
เออบางเทื่อเจ้าก็บอกว่าเจ้าอยากเฮ็ดกินหยังเทื่อแม่ก็เราก็บ่ฮู้ว่าสิคิดว่าสิเฮ็ดกินหยังวะ
อืม
ไปอื่นไปตลาดนัดอื่น
อืมเจ้าก็สมมุติว่าเห็นปลาเออแม่แกงปลาซื้อปลามาแกง
ขนาดนั้นกระดังเข้มมีขายอีกแล้ว
บ่ชื่อ
หนังเข้มอีกบ่
น้ำถ้วยนะจีแม่นชื่อกินบ่ได้กินบ่ได้
มีแข็งบ่
แก้มแก้มอ่าหนังเข้มนี่แก้มเหล้าแก้มเบียร์ครับอยู่ไหนตัวเอ้ยเนาะอ่ากินจำแจวตอนเช้าเนาะแจวมาแจวมาเล่นคือข่อยเว้านะ
แก้แก้ประกอบกระแสบเหมือนกัน
โธ่ แต่ว่าสำหรับเจ้านี่กินลายเนี่ยเจ้าจะเบื่อเลยเนาะ
ได้เลยกิน
เอาตลาดนัดคิดว่าอยากกินหยังมื้ออื่น
จากลงไปเบิ่งก่อนสิว่าชื่ออันกระดูกหมูมาแกงกินจ้ะ
กระดูกหมูแกง
อืม
แกงใส่ผักกาดกระตุ
โดยใส่หม้อ
ใส่หม้อน้ำอืมโอ้สวยนะ ใส่หม้อเนาะตู้คำอย่างมากวนอย่างอย่างเนาะตู้คำเนาะ
ทำเนี่ยธรรมดา
ตอนนี้มันเป็นชื่อเฮ็ดทำบอกว่าชื่อไม่เห็นนะเต็มกระตายมาชื่อแล้วเด้อ
อ่า
มาชื่อเฮือนเราบ่ดีสิเป็น
บัตรเราล่อบัตรเราล่อขายนะบ่ซื้อ
มาชื่ออะไร ถามมาชื่อเพื่อนเรา
เป็นยังคือ
เนาะน้ำมันรถน้ำมันรถแล้วหลายน้ำมันรถแล้วหลาย
ชื่อเพื่อนเหรอเพิ่นขายไปแล้วเนาะ
อืม
เห็นได้แม่แม่เช้านี้
พอได้หัวได้ไหม <laughs> มาลินน้ำมะนาวนี่แบบต่างคนต่างให้กำลังใจกันผ่อนคลายนำกันเนาะ อ่าสาวตุคำมีตุเด่นมีอย่างกี่ถามอีกบ่
ได้เช้านี้นะมีเมียแล้วใช่
เออเมื่อเช้านี้ฮู้จักกันบ่กับเมียเรา
บ่รู้จักกันแล้วไปดินเนี่ย
รู้จักกันบ่บัด
ดินเมื่อไหร่ก็บ่ว่าฮะ
รู้จักได้บ่เนาะ
อืมเดี๋ยวเรื่องกันไว้หลายคนเนาะดีกว่าสร้างกันไว้ดีกว่าหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันพุ่นน่ะ
ดีกว่าสร้างกันดีกว่า
จื้ออย่างไรว่าผิดกับไม่ได้
คิดว่าสร้างกันไว้ดีกว่าหักกันบ่เอ้ยเนาะเออเบิ่งเบิ่งไอ้ไปเบิ่งประเทศเวียก่อนเด้ออารมณ์ลิ้นกับขาตุคำ
ยับเข้ามาตัวครับอย่ายับ
เออเอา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 
นั่นนี่แหละค่อยก็ได้
เด้ตุเด่น
หาเงินนะบ่
เด้เพิ่นก็ตัดออกอยู่ได้นี่เด้น่ะพี่น้องตัดคือกัน
ได้มีเท่านะเพิ่น
ยาวเติบเนาะใหม่หาซื้อเพิ่นก็ตัดออกอยู่
จะออกไปหาเราอยู่ในอันอยู่เพื่อนเอื้อยนี่เราก็อยู่หันเพื่อนเราไปเอา
อืม
อยากกินยังยังอยากกินอยู่บ่
แต่ว่าอยู่คลองกันหนองไผ่นะจ๊ะ
เอออยู่นองอันนี้
เออทางข้ามมันนะวะ
น้ำเลิกบ่เลิก
อ่าเช้าเช้าแต่ผมบ่ไปแต่ปีงอยู่
บ่มีเนาะปีงเนี่ย
บ่มีบ่
บ่มีมีแต่น้ำเลิกนั่นแหละให้สิลงหนาวแล้วช่วงนี้เนาะ
เองก็เห็นเขาไปได้
เอามาตัดมันก็สิบ่สิบ่ตัดเข้าไกลปานใดดอกเนาะสิซ้ำครึ่งหนึงนี่แหละเนาะได้อยู่ดอกมันก็บังได้อยู่ดอกซ้ำนี่
มี
เจ้าเจ้า
บ่มีหินเจียเนาะ
เสียบ่มี
หัวนี่หัวให้มันนั่นนะหัวให้มัน
จับ
ทหารทหาร
เงียบคักอยู่เนาะเพิ่นก่อน
สามีเราเป็นทหารเด้ เอออะไร ก็อยู่เมียเนาะ
เมียข่อยอยู่ที่โน่ข่อย ลูกน้อย ใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ได้คุยได้ไงเนาะ
มีเจียตัดแล้วเนาะ
มื้ออื่นก็แล้วว่าจักอันนี้เนาะ
แล้ว
แล้วบ่ได้
บ่คำช้ำแล้วก่อน
มื้ออื่นเนาะ จัดมื้ออื่นก็สิได้ ช่องเงินมาจ่ายเพิ่นเลยแล้วเนาะ
แม่น
เอาเป็นเงินเงินบาทก็ได้บ่
ได้ได้
เงินบาทแล้วเนาะอ่าเพิ่นไปแลกเอง
เพิ่นแลกเองเนาะ
อ่าฮะ
แลกเองได้
เงินบาทแล้วได้กินแต่ค่าเรื่อยแล้ว
อ่า
เงินบาทก็ได้เงินกีบก็ได้
เอาเงินบาทรถ
เอาเงินบาทและสบายว่าเงินบาทเนาะ ไปแลกไปเปลี่ยนเอง
เงินกีบได้หลายได้
มีแต่ของน้ำสิกัน คือดิคือเองว่าง่ายเนาะ
โอ้ย
แม่นแหละบ่ได้น้อยไหน
แล้วเพื่อสิได้เพื่อนมาอยู่ บ่ได้ง่าย
เฮ็ดหลายไหน
อืม
อ่า
เพื่อสิได้
แม่น
เฮ็ดเฮือนยังหลายกว่านี้เฮ็ดเฮือนน่ะ
อันนี้แหละ กินข้าวเที่ยงนะบ่
กินแล้วยังว่าถามเลยเธอหนึ่งเนาะ
ทำเนี่ย
กินก็ยังน่ะ
หัวไข่
หัวไข่
ขอไข่ครับตำบักทั่วอ่าขอกันยังจื้อ
เออโอ้ยมื้อเช้านี่ก็กินแต่ตำทั่ว ขัวไข่
ทำทั่ว ทำทั่วไอ้ชาตินี่กะ
มื้อเช้านี่ก็กินขัวไข่อีกเออต้มไข่
ต้มไข่ชาติต้ม
กินอยู่ไสมื้อเช้าเพิ่นกินข้าวอยู่ไสก็ตุครับ
ไปกินเพื่อนมันพร้อมละ
อืม
อ๋อ
ตู้คำเฮ็ดยังให้กิน
จะไปชื่อปิ้งไก่อยู่เหนือโหดอยชื่อให้นางผ่าแล้ว
อ่าตัว
อืม
เป็นเข่งมันไปชื่อได้ไกลไปเชื่อได้
เขาเขามาส่งเฮือนบ่เอาแม่นบ่
เออมาส่งตามทางนะเมา
บ่เอาไปเอาไปเอาเองอีก
มึงชื่อ เอามีที่เหรอ
เนาะ
ของปิ้งไก่ไปเลย
เออ
กับกับยังอีกบ่นี่
หมูเหรอ
กับหมู
โม
ยังอีกบ่นี่
มันจะนี่บ่
กล้วยเด้
เบิดเท่านี้
เออกล้วย
เออกล้วย
กล้วยทำไว้นะ
แม่ฮู้อยู่บ่ลงไปเมื่อเช้านี่
โอ้โห
เออลงบอกว่าไปหาไอ้คำเพิ่น
อ่าโอ้
เออ
อืม เอาลงไปเลย
เอ้าเห็นกันอยู่ใช้ยังซ่อนรถลงไปทำกัน
เอาค่อยมาเด้ตอนเช้าเอามาหาเราเด้
มาเฮือนแล้ว
เออเจ้าว่าสิมาทายเพิ่นบ่
อ่า
เออ
ไหนว่าชอบภาษาไปทางไหนเด้เหรอ
เนาะไป
อ้า ดูคำซ่อนผู้สาวบ่นะโอ้ยตายตาย
เขาไปจัก
แก้วเนาะ
อย่าคืนนะว่าได้อย่าคืนจากหน้าแดงหน้ายัง
แม่นบ่
เออก็ต้องไว้นั่นเลยเนาะ
แม่นแม่น
อืม
ว่าสิ เขาก็บ่เห็นเนาะเขาก็เห็นนะใส่เสื้อสีส้มไปเขาว่าผู้สาวน้อยเพิ่นแหละ
เออ
เด็กต้อง
บ่สงสัยงัวนี่งัว งัวพี่น้องบ่งัวมานอนนี่
ง่วงไผได้ง่วงไผมานอน
งัวคน
บ่แม่น
ง่วงคน
เออครับ
งัวไทยกลางบ้านเนาะ
ดีแต่มันได้ฝุ่นเนาะ
เพราะว่า ได้อยู่หรอกได้พุ่นบัด
เปื้อนเฮาติ
เหม็นเฮือนนี่แหละ
เออ
เฮ็ดหัวได้อยู่เนาะเฮ็ดหัว ตัดไม้มาเฮ็ดหัว
เห็นหัวอ้อมไว้
เห็ดหัวอ้อมไว้ซะ
หัวนั่นก็เขาเอาได้แล้ว
เออ
เออคือประตูออกกันเนาะ
จะมีประตูออกประตูเข้าแหล้ว
แม่น
อืม
มันหอมเลยผัวไอ้เต้มันหอมเจ้า
เฮงหอมดิ
มันมานอนเลยมีนอนไง
<laughs> ใจกว้างเนาะอยากนอนก็นอนรถ อืม
เสื้อแพร
ใช่นะว่าตุกคำซ่อนรถลงไปเชย
เนาะตุครับ
ว่าซ่อนรถจักรลงไปเชยนะ
เขินนะมันอาย
เอาเบิ่งมาเบิ่งเจาะนี่แหละ
อ่า ตั้งแต่ตั้งแต่อ้ายไปเมื่อเช้านี้จะนอนตื่นมายังไม่ได้ไปใส่บ่
ไปดินเฮือนทีวีได้แบบแป๊บนะ
อืม
ประมาณ เรามีเจียวบ่มีหัวใจไข่นะตับ เด็กหัวใจไข่ตับ
สิงไข่ เพิ่นตุคำเจ้าได้เฮือนไอ้คำเจ้าบ่มีบ่เฮือนตุเฮือนไอ้คำเจ้า
มือ
บ่มี
เออ
ไปอยู่เพื่อนคือชีที่ใดชีเนื้อของลูกเปิ้น
อืมป้าโต
รู้จักรู้จักว่าชื่อพ่อ <laughs> ลูกตะเปิ้นบ่โอ้ลูกตะเปิ้นเนาะเนาะเก่งจื้อวัด
อี
จักวัดอีสังก็ได้เนาะของแนวคนไม่ได้เป็นยังไงเนาะน้องมะนาวเนาะอ่าแต่คิดว่าอย่างลืมไปเลยดิ
เนาะ
เออมื้ออื่นน่ะแม่จีน่ากับสกึมเพิ่นสิมาหา
มาหาอีกได้
โอ้ยมาได้เนาะ
โอ้เพิ่นกินฮอด
เพิ่นอยากมาเบิ่งนี่เด้
อ่า
เพิ่นอยากมาเบิ่งห้องน้ำนี่แหละ
ไปบอกแล้วบอก
แม่น
เป็นเพื่อนใช่นะ
แม่นเพิ่นโทรมาส่งส่งหากันส่งหากันส่งหากัน
มาแล้วมาเรื่อยอยู่
แล้วก็สิ สิประกาศในคลิปเติมว่าบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากซอยเข้ามาอีกซอยแบบให้มันแล้วเลยนะทาสีทาหยังอยากได้อยู่บ่
อืม
อยากทาสีแล้วก็ติดกะโหลเลยนะ
สาบและสาบ
อันนั้นแล้วยังวะสาบโบกแล้วก็ทั้งในก็ติดกะโหล
อ่า
อืม
ทาสีทั้งนอกทั้งในก็งามอ๋อไอ้มีงบซำนี้ตอนนี้นะ
อืม
เพิ่นเพิ่นซอยหลายทางผู้ใหญ่กะ
โดย
ให้เพิ่นแบ่งมาซอยเจ้าให้มีห้องน้ำ
พอเราได้ใช้ก่อนเนาะ
แมน
มีก็ต่อเติมโบกฉาบทั้งในท
โอ้ยไปั้ว่าไก่มุยได้แบบนี้
งนอก
ไป
<laughs> ไปได้เหรอ
<laughs> ดูครับว่า
เออเข้าไป
เราจะปิดคลิปอะไรเนี่ย
อ่าเราจะปิดคลิป
ไอ้ก็จะปิดคลิปคือกันว่ะนี่เอาสบายดี
อ่า สบายดีนะ
สบายดี
อ่าสบายดีเด้อแม่น้องมะนาวเด้อ
อ่าสบายดีเด้อ
ขอบใจผู้ใหญ่ผู้นู้ผู้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำให้นี่
ใจผู้ใหญ่ใจะดีที่
เอาขอบขอบใจจับเจือลองลองเบิ่ง
ช่วยเหลือ
อ่าลอง
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากเงินฝากคำมาชื่อเทชื่อไทยต่างสาพัฒนาสิแล้ว
เฮ็ดห้องน้ำให้น้องมะนาวเนาะ
เห็นน้ำให้น้องมะนาว
อ่า
พอได้ใช้เนาะ
ใจได้เออ
พอบ่ได้แล่นคือเก่าเนาะ
พอไปเรียนไปไกล
อ่า
เอาเอาเอาเนาะ
ใจได้
อ่าน้องมะนาวอวยพรเร็วขอบใจให้เลยพี่น้องเนาะไปบ้านนี้
ครับบ่บัด
กลับก่อน
อืม
ไอ้สิเมื่อพักผ่อนด้วยกันไอ้ก็ไอ้ก็เลาะบนมือเลาะไปอยู่บ่ได้เป็นไอ้ก็ได้เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเนาะเป็นกำลังใจให้ไปรีว่าวก่อนเฮากะไปรีว่าวคือสุคำก่อนอ่ะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ทางอ่าทีมงานนะบ่าวสร้างเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าชื่อทีมงานก็สิใส่ชื่อทีมงานสร้างเบาโฮมชื่อเพิ่นเนาะงานตัวงานแรกที่ได้ร่วมงานกันเนาะอ่าก็ตัวที่ว่ามีปัญหาก็ให้เพิ่นแก้แล้วเราก็ตัดออกตัดทางหน้าก็ตัดทางหลังพอดีให้ให้มันพอดีเนาะให้มันพอดีกับสังกะสีที่เราซื้อมาคนเนาะประมาณนี้ฝากพี่น้องติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจเบิ่งระบบข่าวโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะก็ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากซอยเข้ามาเพิ่มเพิ่มเติมเนาะอยากให้ของน้ำน้องมะนาวนี่ถึงโบกหรือว่าติดกะโหลทางในแล้วก็ทาสีก็ติดต่อหาตุชิตได้แต่ตุชิตจะเป็นสะพานบุญให้สำหรับคลิปนี้ตุชิตก็สิได้สิ้นสุดเพียงแค่นี้พบกันในคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี